ครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวเรื่อง การปลูกผมนะครับ หลังผ่านไป จากการเข้ารับบริการมานะครับ จากเมื่อวานนะครับ นะครับ เมื่อวานนะครับ ที่ลาดพร้าว สามสิบ นะครับ ครับ ดูครับ หนึ่งวันนะครับ หลังจากการปลูกผมนะครับ ผมอาจจะ มี เขาเรียกแสงไฟในห้องนะครับ ดูครับ ครับ ผมก็จะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับคือ หนึ่งวันนะครับ ที่ผมไปรับ การปลูกมานะครับ เมื่อวานนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ เรียกว่าเอาน้ำเกลือนะครับ ฉีดเข้าไปนะครับ ฉีดเข้าไปนะครับ ก็ แกะแผลนะครับ แกะเขาเรียกแกะ แกะผ้าก๊อซด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นการย้าย เขาเรียกการย้ายจาก ผมด้านหลังนะครับ มานะครับ เจาะผมด้านหลังมา มาไว้ข้างหน้านะครับ ครับ ก็เป็นรีวิววันแรกของผมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาชมกันนะครับ เพราะว่ารู้สึกเจ็บปวดไหม ก็ ได้เลยครับ ดูครับช่วงนี้หัวจะบวมนะครับนะครับ แล้วก็หมอก็ห้ามยักคิ้วนะครับ นะครับ ครับ ส่วนตัวผมนี่เป็นคนติดยักคิ้วมากนะครับ ตอนนี้ ก็ห้ามนะครับ ห้ามก้มมาก ห้ามเงยมากนะครับ ห้ามเกร็งนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ หนึ่งวันนะครับ นะครับ ผมก็จะลงไว้เรื่อยๆนะครับผม ดูครับ